สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวจุมเรียบซัวพี่น้องชาวคแมร์มิงกาลาบาพี่น้องชาวเมียนมา ขอความสงบกลับมาสู่ประเทศเร็วๆวันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่รักดารานักร้องนะครับ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณว่านธนกฤต พานิชวิทย์กับคุณฟางธนันทรนีระสิงห์นะครับ เรามาดูกันว่าทิศทางความรัก ของทั้งสองคนนะครับ จะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองคนกันสักนิดนะครับ เริ่มที่คุณฟางธนันทรนีระสิงห์นะครับ เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปเมืองไทยนะครับ เฟย์ฟางแก้วนะครับ จากค่ายเพลงกามิกาเซ่นะครับ นอกจากร้องเพลงเก่งนะครับ ยังเป็นนักแสดงพิธีกรแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ มีพี่น้องทั้งหมด สาม คนในครอบครัวนะครับ โดยมีน้องสาวอีกสองท่านคือคุณเฟย์พรปวีนีระสิงห์นะครับ หวานใจคุณบอยปกรณ์นะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเฟย์ฟางแก้วด้วยนะครับ คุณฟางนั้นมาจากครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นนายทหารและเป็นนายแพทย์นะครับ ด้านการศึกษานั้นต้องขอบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ จบปริญญาตรีที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เกียรติได้เกียรตินิยมด้วยนะครับ จบปริญญาโทที่ Imperial College London นะครับ สา สาขาวิทยาศาสตร์นะครับ เข้าสู่ วงการตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ คบหาดูใจกับนักร้องรุ่นพี่นะครับ ต่างวัยคุณว่านธนกฤตมามากกว่า หก ปีนะครับ มาดูส่วนของคุณว่านธนกฤต พานิชวิทย์นะครับ เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ นอกจากร้องเพลงเก่งแล้วนะครับ ยังแต่งเพลงได้เองด้วยนะครับ เป็นนักแสดงพิธีกรแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ เข้าสู่วงการจากการประกวดนะครับ True Academy Fantasia Season ทู นะครับ เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มีผลงานกับค่าย True Fantasia อยู่ราวสัก ห้า ปีนะครับ จากนั้นก็ย้ายมาสังกัดที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับด้านการศึกษาเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์นะครับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยแล้วก็จบปริญญาตรีด้านการดนตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับแล้วก็ปริญญาโทนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็คบหาดูใจกับศิลปินรุ่นน้องนะครับคุณฟางมามากกว่าหกปีนะครับความรักก็ยังดูมิได้แผ่วลงแต่อย่างใดนะครับ มาดูพื้นดวงชะตากันนะครับคุณฟางธนันทรนีรสิงห์นั้นเกิดวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับตรงกับวันพฤหัสขึ้นสี่ค่ำเดือนสามปีมะแมนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบ ปี ห้า เดือนกับ สาม วันนะฮะอายุย่าง สามสิบเอ็ด นะครับลักษณะวันเกิดนั้นเป็นคนวันพฤหัสแต่เป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษานะครับกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตรักความถูกต้องมีคุณธรรมและศีลธรรมนะครับเป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงนะครับเดือนเกิดมีดาวอังคารกุมเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะครับขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายไม่กลัวใครนะครับตรงไปตรงมารักพวกชอบทำมากกับพูดนะครับกล้าได้กล้าเสียแล้วก็กล้าเสี่ยงด้วยสินะครับเป็นคนขยันทำมาหากินเก่งนะครับเพราะว่าตนุไปกระทบกัมมะกระดุมพระไปกระทบลาภะนะครับโดดเด่นเรื่องงานนะครับเพราะลาภะมีสิบเอ็ดราชาโชคดาวพฤหัสมีสิบสี่จักรพรรดิจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองนะครับเพราะทาสีมีหมาอุดนะครับในอนาคตอาจเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นผู้บริหารในถ้าอยู่ในองค์กรนะครับ มาดูเรื่องความรักและคู่ครองนะครับความรักดาวศุกร์นั้นถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับเพราะดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะดาวศุกร์ไปกระทบหมาอุบาทนะครับครอบครัวพันธุนั้นไม่สมบูรณ์เช่นกันเพราะว่าพันธุไปกระทบหินะไปกระทบทาสานะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนั้นจุดนี้ดีนะครับเป็นดาวพุธเป็นสุภเคราะห์และเป็นมนตรีในทางทักษะคู่ครองปัตตนินั้นมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียนะครับส่วนดีคือปัตตนิไปกระทบสุภะได้คู่มีเกียรติมีฐานะส่วนเสียนั้นปัตตนิไปกระทบราหูนะครับมีความไม่สมบูรณ์หรือมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะครับ มาดูในส่วนของคุณว่านธนกฤตพานิชวิทย์นะฮะเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับตรงกับวันจันทร์แรม สิบสอง ค่ำเดือนแปด ปีฉลู อายุปัจจุบันคือ สามสิบหก ปี หก เดือนกับ สาม วันอายุย่าง สามสิบเจ็ด นะครับลักษณะวันเกิดเป็นคนวันจันทร์นั้นเป็นคนจิตใจดีอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารรักศิลปะแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับชอบงานศิลป์ไม่ชอบทำอะไรอยู่กับที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับที่ดีนะครับเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์กุมเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับมีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวาง ชอบอมี character ของการเป็นผู้นำนะครับทิฏฐิมานะแรงกล้านะครับไม่ค่อยยอมคนรักเกียรติและศักดิ์ศรีวิถีชีวิตต้องต่อสู้นะครับเพราะอัตตาไปกระทบมรณะตนุไปกระทบทาสีนะครับ การงานดีนะครับมีผู้ใหญ่หนุนพระกัมมะมีสิบเอ็ดราชาโชคและปิตาเป็นเคหังนะครับวิถีชีวิตในอนาคต อาจเกี่ยวข้องกับศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรัชญาอะไรบางอย่างนะครับด้วยเหตุที่อัตตะไปกระทบมรณะและตนุเป็นพระพระเกศเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งการเป็นนักบวชก็เป็นไปได้นะครับในบั้นปลายของชีวิตนะครับคู่ครองความรักนะครับความรักดาวศุกร์นั้นดีเสียพอๆกันนะครับส่วนดีคือดาวศุกร์เป็นมนตรีในทางทักษะนะครับส่วนเสียคือดาวศุกร์ไปกระทบอริไปกระทบภยะแปลว่ามีอุปสรรคนะครับและมีความอึมครึมอยู่ในนั้นนะครับเรื่องความเป็นครอบครัวนะครับพันธุนั้นดีเสียพอๆกันนะครับส่วนดีคือพันธุมีสิบเอ็ดราชาโชคนะครับเกื้อหนุนส่วนเสียคือพันธุไปกระทบมหาโจรนะครับมีความไม่สมบูรณ์นะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้ดีนะครับเป็นดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์กระทบเคหังนะครับแปลว่ามั่นคงนะครับคู่ครองปัตตนิดีมากกว่าเสียนะครับส่วนดีคือปัตตนิเป็นสีในทางทักษะส่งเสริมนะครับปัตตนิไปกระทบโภคาได้คู่มีทรัพย์ ส่วนเสียปัตตนินั้นอยู่ฐานพระเสาร์กำลังสองเนี่ยนี่มีปัญหารับภาระใหญ่มีปัญหาหนักนะครับและปัตตนิยังไปกระทบนาวังเนี่ยมีความพลัดพรากและความบกพร่องเจือปนอยู่ในนั้นนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับคุณฟางนะครับเกิดวันพฤหัสคุณว่านเกิดวันจันทร์นะครับในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ธาตุนะครับแปลว่ามั่นคงนะครับคุณฟางเกิดเดือนอมีดาวอังคารกุมนะครับคุณว่านมีดาวอาทิตย์กุมในทางโหราศาสตร์ถือเป็นคู่ศัตรูจุดนี้ไม่ค่อยดีนะครับตัดตอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับความรักคุณฟางไม่ค่อยสมบูรณ์คุณว่านก็ดีเสียพอๆกันนะครับครอบครัวคุณฟางไม่สมบูรณ์นะครับคุณว่านมีภาษีดีกว่าคุณฟางนิดหนึ่งนะครับจุดมั่นคงคู่ลาภะคุณฟางจุดนี้ดีนะครับคุณว่านจุดนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับคู่ครองคุณฟางดีเสียพอๆกันนะครับคุณว่านนั้นค่อนข้างดีแต่ก็มีปัญหาปนอยู่บ้างนิดนิดหน่อยนะครับในดวงชะตาของคุณฟางนะครับอายุปัจจุบันนะครับสามสิบปีถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยคือตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงกันยาหกห้าเนี่ยนะฮะที่จะถึงเนี่ยนะฮะในดวงชะตา ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองโดยตรงนะครับเพราะปัตตนิไปกระทบราหูและเป็นกาลกินีในปีจรนะครับหากผ่านกันยาหกห้านี้ไปได้นะครับ ก็จะมีโอกาสคบหาดูใจกันได้อีกยาวนานเลยครับแล้วก็มีโอกาสถึงขั้นออกเรือหรือขั้นแต่งงานได้เลยนะครับในดวงชะตาของคุณว่านธนกฤตอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเนี่ยคือปัจจุบันจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีปัญหาเรื่องคู่ครองเช่นเดียวกันนะครับเพราะปัตตนิเป็นกาลกินีในปีจรหากผ่านวันเวลาช่วงดังกล่าวไปได้ก็มีโอกาสถึงขั้น ร่อนการ์ดแต่งร่อนการ์ดแต่งงานได้เลยเช่นเดียวเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ พอจะขมวดปมนะครับความรักของทั้งสองคนดังนี้นะครับวันเกิดถือว่าดีมากนะครับเป็นคู่ธาตุ เดือนเกิดไม่สมบูรณ์นะครับเรื่องราวความรักนั้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ทั้งสองคนนะครับความเป็นครอบครัวคุณว่านดูจะมีภาษีมากกว่าคุณฟางนิดหน่อยนะครับมั่นคงคู่ดีทั้งสองคนนะครับคู่ครองคุณว่านดูจะมีภาษีดีกว่าคุณฟางแต่ก็เป็นไปได้ทั้งคู่นะครับทั้งสองคนเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องความรักช่วงอายุปัจจุบันนะครับในดวงของคุณฟางหากเลยกันยาหกห้านี้ไปได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของคุณว่านนั้นหากเลยสิงหาคมหกห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ไปได้ ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับถึงขั้นตกล่องป่องชิ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับในดวงชะตาของทั้งสองคน ต้องขอบอก เอฟ ซี นะครับ ว่ามีความสมดุลและมีความขัดแย้งกันหากถึงขั้นแต่งงานนะครับอาจจะต้องปรับแก้บางอย่างนะครับเพื่อความสมดุลนะครับเรื่องราวความรักของทั้งสองสองคนนะครับ หากจะวิเคราะห์ตามดวงชะตานะครับก็ต้องขอบอก เอฟ ซี ของทั้งสองท่านว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นได้ทั้งคู่จินคู่จิ้นนะครับและมีโอกาสเป็นคู่จริงนะครับที่สำคัญนะครับขอให้ทั้งสองคนนะครับผ่านวันเวลาที่มีปัญหาไปให้ได้ทุกอย่างก็จะดำเนินไปด้วยดีนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจนะครับการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะมีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็ใช้อยู่ห้าอย่างนะครับ หนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือสี่ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ